สวัสดีครับ พบกับบทเรียนที่สองของผู้ใหญ่นะครับ ในบทเรียนเรื่องของบัญญัติแห่งรัก จุดประสงค์ของบทเรียนนะครับ อย่างแรกก็คือเพื่อให้คนได้เรียนรู้ถึงความเป็นมาของบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างที่สองเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอล ข้อที่สามเพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะนำบทเรียนมาใช้กับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้ สำหรับข้อพระคัมภีร์ที่เราจะใช้กันในบทนี้นะครับ อยู่ในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ ห้า ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ แปด และข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบเจ็ด ซึ่งบันทึกไว้อย่างนี้ว่า อย่ามีพระเจ้าอื่นนอกเหนือจากเรา อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน เป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบน หรือบนแผ่นดินเบื้องล่าง หรือในน้ำใต้แผ่นดิน อย่ากราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือพระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึงสามชั่วสี่ชั่วอายุคน อย่าออกพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร เพราะผู้ที่ออกพระนามของพระองค์อย่างไม่สมควรนั้น พระเจ้าจะทรงถือว่าไม่มีโทษก็หามิได้ จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนนานบนแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าของเจ้าประทานให้แก่เจ้า อย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา อย่าลักทรัพย์ อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภครัวเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือทาสทาสีของเขา หรือโคลาของเขา หรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของเพื่อนบ้าน สำหรับเบื้องหลังของพระคัมภีร์นะครับ พระเจ้าสำแดงให้ประชากรของพระเจ้าเข้าใจถึงบทบาทที่แท้จริงของบทบัญญัติของพระองค์ ซึ่งถูกกำหนดขึ้นเพื่อนำชนชาติอิสราเอลจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างบริสุทธิ์ ประชาชนเห็นพระลักษณะของพระเจ้าและเห็นว่าพระองค์ทรงวางแผนการในชีวิตของพวกเขาไว้อย่างไร บทบัญญัติและแนวทางต่างๆก็เพื่อมีไว้ชี้แนะให้ชุมชนได้ตอบสนองความต้องการของกันและกันด้วยความรักและความรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงสมัยของพระเยซูคริสต์คนส่วนใหญ่มองว่าบทบัญญัติเหล่านี้ไม่ถูกต้อง ซึ่งเห็นว่าเป็นหนทาง นำไปสู่ความก้าวหน้าทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าพวกเขาคิดว่าถ้าเชื่อฟังบัญญัติทุกข้อพระเจ้าจะทรงปกป้องพวกเขาจากการบุกรุกของชาวต่างชาติและภัยธรรมชาติ การรักษาบทบัญญัติจึงเป็น เป้าหมายของเขาแทนที่จะเป็นหนทางให้บรรลุถึงกฎแห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับเนื้อหา บทบัญญัติของพระเจ้าที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมตอนนี้ พระเจ้ากำลังสอนชนชาติอิสราเอลให้เห็นถึงความสำคัญของการเลือกและความรับผิดชอบเมื่อพวกเขาทำตามเงื่อนไขของบัญญัติ พระองค์ก็ทรงอวยพระพร และถ้าพวกเขาลืมหรือไม่เชื่อฟัง พระองค์ก็ทรงลงโทษและให้เกิดความทุกข์ยากขึ้น ประเทศที่ยิ่งใหญ่หลายประเทศที่มีกฎหมายตั้งอยู่บนพื้นฐานของระบบระเบียบในศีลธรรม ในพระธรรมอพยพ บทบัญญัติของพระเจ้าก็ยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้ และบัญญัติสิบประการสามารถแบ่งออกเป็นสามอย่างได้แก่ หนึ่ง เป็นความรักที่เชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า ในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ชาวอิสราเอลจะเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเขาต้องออกจากอียิปต์ ประการที่สอง ความรักที่มีต่อคนในครอบครัวในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบสอง จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นสิ่งสำคัญของคนอิสราเอลที่ถูกปลูกฝังมาให้รู้จักรัก รู้จักเคารพคนในครอบครัวของตนเอง และอย่างที่สาม ความรักที่มีต่อเพื่อนบ้านในอพยพบทที่ ยี่สิบ ข้อ สิบสาม ถึงข้อที่ สิบเจ็ด พระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้ประชากรของพระองค์จะมีอยู่ ร่วมกันด้วยความรักความห่วงใยที่มีต่อกันและกันในการใช้ชีวิตอย่างสันติสุข และกิจกรรมตอบสนองและสรุปนะครับ ในฐานะที่เป็นคริสเตียนและเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกและทรงเรียกนั้น เราทั้งหลายจะตอบสนองความรักของพระเจ้าอย่างไร ในปัจจุบัน เพื่อให้คนอื่นได้เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา โดยให้ผู้เรียนได้อภิปรายหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระคุณ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์บทที่สองก็คือ พระเจ้าทรงพระเมตตากรุณา ทรงกริ้วช้าและมีความรักมั่นคงอย่างอุดม พระเจ้าทรงดีต่อทุกคนและความรักเอ็นดูของพระองค์มีอยู่เหนือพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อที่แปด ถึงข้อที่เก้า และในพระคัมภีร์ข้อต่อไปก็คือในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบหก ข้อที่หนึ่ง ซึ่งบอกไว้ว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า ในข้อต่อมาอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเก้า เราทั้งหลายรักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน และข้อสุดท้าย ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วยในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ด นี่คือบทที่สองของบทเรียนระวีสำหรับผู้ใหญ่ในเรื่องของบทบัญญัติแห่งรัก หวังว่าเราจะใช้พระคัมภีร์ตอนนี้ในการที่จะสอนซึ่งกันและกันที่จะฟูมฟักความรักของพระผู้เป็นเจ้าให้มากขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ